สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยค่ะ ต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ จะเจอกับใบเตยวันนี้นะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยค่ะ หมุนมาจุนมา ให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอใบเตยที่นี่ที่เดิม กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเอง วันนี้ใบเตยก็หยิบ ไพ่นะคะ มาทำคลิป random ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ หัวข้อ random ในวันนี้ที่ใบเตยหยิบมานะคะ เป็นหัวข้อเจ้าที่เจ้าทางกำลังจะช่วยเหลือคุณเรื่องใดในเร็วๆนี้นะคะ เจ้าที่เจ้าทางกำลังจะช่วยเหลือคุณเรื่องใดในเร็วๆนี้นะคะ ก็คลิปนี้พิเศษสำหรับเพื่อนๆนะคะ ไม่ต้องเลือกกองไพ่สามารถ เปิดเข้ามาฟังได้เลยนะคะ สามารถเปิดเข้ามาฟังได้เลยนะ มา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ มาเช็คกันก่อนเลยนะคะว่าพลังงานภาพรวมของเราเป็นยังไงเป็นแบบไหนนะคะ ก่อนที่จะไปดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะคะกำลังจะช่วยเหลือเราเรื่องใดเนาะ ใช้ไพ่ชุดนี้นะคะ พลังงานของคุณเป็นยังไงนะคะ อุตะ มา10ใบก่อนเลย เช็คก่อนว่าเปิดมาเนี่ยใช่ไหม เราฟังได้หรือเปล่า มันมีส่วนไหนที่มันตรงกับเราไหม เราก็จะเช็คจากตรงนี้ก่อนนะคะ ซึ่งคลิปของเราก็ ไม่ได้มี จำกัดเวลานะคะ ว่าจะต้องฟังช่วงไหนเวลาไหนก็เปิดมาฟังเจอคลิปนี้ช่วงไหนเวลาไหนก็นับไปอีก1เดือนถึง3เดือนได้เลยนะคะ ราชาถ้วย 4ดาบ คิงเหรียญ 3ไม้เท้า The World สวยไหม ไพ่สวยจังเลยเนาะ 2ไม้เท้า เด็กถือเหรียญ 2ถ้วยนะเนี่ย Justice โอ้โห แลดูดีนะ พลังงานของเราก็ถือว่าดีใช้ได้เลยนะคะ ทั้งเรื่องงานเรื่องเงินความสัมพันธ์ ทุกอย่างมันเป็นไปตามระบบระเบียบเป็นไปตามขั้นตามตอนที่เรา วางแผนเอาไว้นะคะ นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องชีวิตความเป็นอยู่นะคะ ภาพรวมทั่วๆไปเนี่ยถือว่าดีใช้ได้เลยนะ เป็นช่วงที่เราค่อนข้างนิ่ง แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบมีสติมีสมาธิ รู้สึกตัว ไม่ใจร้อนไม่หุนหันพลันแล่นนะคะ เป็นช่วงที่ กระบวนการคิดทุกอย่างมันเป็นไปตามขั้นตามตอนเป็นไปตามเหตุตามผล เป็นไปตามทิศทางที่ควรจะเป็น ไม่หวือหวาไม่ ใจร้อนนะคะ เป็นช่วงเวลาดีๆ ที่มันเป็นพลังงานดีๆที่เกิดขึ้นกับเรา นะ ใครที่ เปิดมาเจอคลิปนี้ในวันนี้นะคะ ต้องบอกว่า พลังงานเราดีนะ บางท่านอาจจะเป็นชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ หรือ กลุ่มธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลมมาประปรายนะคะ เป็นช่วงเวลาแห่งความสมหวัง เป็นช่วงเวลาแห่งโอกาส เป็นช่วงเวลาแห่งการรอคอย เป็นช่วงเวลาแห่งการที่เรากำลังจะได้เจอสัญญาณดีๆ อาจจะเป็นคู่ชีวิต เป็นเนื้อคู่ เป็นพรหมลิขิต หรือว่าเป็นอะไรสักอย่างอะที่จะเข้ามาเติมเต็มคุณ หรืออาจจะเป็นช่องทางการเงินใหม่ๆก็ได้ เพราะไพ่เด็กเหรียญ 10 เหรียญ ราชาเหรียญขึ้นมานะคะ เป็นสัญลักษณ์บางอย่างที่บ่งบอกว่า เราอยู่ใน vibration ที่ค่อนข้างดี สงบ ปลอดภัย มั่นคงนะคะ มั่นใจ แล้วก็เติบโตก้าวหน้านะคะ ดีไหม พลังงานดีเนาะ รับเอาทุกส่วนเลยนะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าเจ้าที่เจ้าทางกำลังจะ ช่วยเหลือคุณเรื่องใดในเร็วๆนี้นะคะ 10 ใบเหมือนเดิม ดูสิ ไพ่จะ ออกมา ประมาณไหนแบบไหนยังไงนะคะ 8ถ้วย ราชาถ้วย 2ไม้เท้า โอ้ 9เหรียญ อันนี้คือ9ดาบ เอ้า9ดาบมายังไงก่อน เด็กถ้วย คุณกำลังจะได้รับข่าวดีในเร็ววันนะคะ ราชาไม้เท้า เดทนะคะ The Fool ขยาย9ดาบ 6ดาบ ขยายเดท Hangman หรอ ขยาย2ดาบ The Empress ขยาย Hangman ต่อ เป็น Hierophant เอาจริงๆก็ไม่เชิงว่าไม่ดีนะ ที่ที่คุณอยู่เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นที่ที่เจ้าที่ค่อนข้างแรง พลังงานเจ้าที่เจ้าทาง ค่อนข้างแรง มันเป็นลักษณะของ การที่แบบบางท่านอาจจะอยู่ในสถานที่ที่มันเคยเป็นป่าเก่า อยู่ใกล้สุเหร่าป่าช้า ใกล้วัด ใกล้โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย หรือนะคะ เป็นสถานที่ที่เรารู้สึกว่า อยู่แล้วต้องปฏิบัติตัวดีๆ ทำตัวดีๆ นะคะ คำว่าเจ้าที่ในไทยส่วนใหญ่ก็อาจจะหมายถึง อันนี้คือเราพูดในส่วนที่เราเข้าใจเนาะ บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยคำว่าเจ้าที่แรงเนี่ย มันเป็นประมาณว่าที่บ้านจะมีเรื่องทะเลาะกันบ่อยๆหรือเปล่า เพราะว่าเจ้าที่แรง หรือว่ามันจะมีผลต่อวิถีชีวิตของคนที่อาศัยอยู่ที่ตรงนั้นหรือเปล่า ซึ่งคำว่าเจ้าที่ในไทยส่วนใหญ่ก็อาจจะหมายถึงเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกา หรือเทวดาชั้นต้นที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับมนุษย์มีความใกล้ชิดกัน เป็นวิมานของท่านตั้งอยู่ในที่เดียวกันซ้อนเข้าไปกับบ้านของเรา หรือว่าเทวดาบางตนยิ่งกว่านั้นคืออาศัยวิมานและวิมานของท่านคือส่วนหนึ่งในบ้านของเรา มันก็เลยอาจจะตีความเป็นคำว่าเจ้าที่แรงนะคะ หรืออาจจะหมายถึงบางคนอาจจะคิดว่าเจ้าที่แรงหมายถึงมีฤทธิ์มากท่านศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าอารมณ์ขึ้นง่ายหรือเปล่า หรือว่าโกรธแล้วปึงปังไหมอะไรอย่างเงี้ย คือบางอย่างบางคนอาจจะแบบว่า คาใจนะคะ คาใจหรือบางทีท่านอาจจะทำอะไรให้เราเห็นคาตาหรือเปล่า จนทำให้เกิดความกลัว ทำให้เกิดความเคารพยำเกรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางคนก็เกิดแบบอาการขนลุกขนพอง หรือบางทีได้ยินเสียงกุ๊กกุ๊กกักกักหรือไม่ก็เวลาสวด เวลาที่เราแบบวันไหนเราไม่สวดมนต์ไม่ถวายอาหาร หรือว่าไม่ได้อัญเชิญ ไม่ได้ เขาเรียกอะไร ไม่ได้ปฏิบัติในส่วนที่เคยปฏิบัติแล้วอ่ะ เราอาจจะเจอฤทธิ์เจอเดชอะไรไหมประมาณนี้นะ บางคนอาจจะมองว่าอย่างนั้น แต่เอาจริงๆในทาง เขาเรียกว่าอะไรนะในทางที่เราแบบมองตามหลักวิทยาศาสตร์เนาะ <laughs> อันเนี้ยแต่สิ่งต่างๆเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ ตัวเราเองด้วยนะคะมันขึ้นอยู่กับตัวเราเองด้วย คำว่าที่เจ้าที่แรงก็นี่แหละอันนี้คือพูดเกริ่นๆบางคนอาจจะเข้าใจประมาณนี้นะคะแต่ภาพรวมก็คือ สถานที่ที่เราอยู่ก็ค่อนข้างศักดิ์สิทธิ์นะคะไพ่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ บางท่านอาจจะเป็นปู่ย่าตาทวดบรรพบุรุษที่เขา เหมือนเป็นผู้ที่ล่วงลับไปแล้วแล้วก็กลับมาเป็นเจ้าที่ผีบ้านผีเรือนนะคะอาศัยอยู่ตรงนั้นปู่ย่าตาทวดนะรุ่นแบบรุ่นเก่าๆก่อนๆหน้านี้อาศัยอยู่ที่ตรงนั้นนะคะคอยปกปักรักษาดูแลคุ้มครองลูกเต้าลูกหลานให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงเหมือนเป็นพันธกิจพันธสัญญาบางอย่างที่บรรพบุรุษเคยแบบว่า เคยให้สัจจะวาจาหรือเคยอะไรเอาไว้ก็เลยมาปกปักรักษาในสถานที่ที่คุณอยู่บางท่านเนี่ยบวกลบกันแล้วนะคะเลขที่บ้านตรงนั้นบวกลบได้9หรือได้6นะคะเอามาบวกลบกันแล้วมันเป็น9หรือ6หรือนะคะบางท่านอาจจะอยู่บ้านเลขที่1หรือ4ก็ได้นะคะอันนี้คืออาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะเราอ่านเท่าที่เห็นจากไพ่นะคะคำว่า เนี่ยที่ที่คุณอยู่ค่อนข้างแรงค่อนข้างศักดิ์สิทธิ์ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเทพเทวดาปกปักรักษาอยู่ตรงนั้นผีบ้านผีเรือนก็มีนะคะอยู่แล้วเป็นยังไงอยู่แล้วอยู่เย็นเป็นสุขนะคะท่านจะช่วยเหลือเราไหมเอาจริงๆถ้าเราปฏิบัติดีอยู่ในศีลอยู่ในธรรมเนี่ยท่านช่วยเหลือคุณอยู่แล้วชีวิตก็ไม่ได้อาภัพอับจนไม่ได้ขัดสนไม่ได้อับจนหนทางชีวิตก็อยู่ในจุดที่ลืมตาอ้าปากได้นะคะลืมตาอ้าปากได้ต้องบอกอย่างนี้นะคะ บางคนก็ถึงขั้นแบบ โอ้โห ตั้งเนื้อตั้งตัวมีเงินมีทองได้เลยล่ะนะคะถ้าเราปฏิบัติในทางที่ถูกต้องนะคะคือที่ที่คุณอยู่เนี่ยเขาไม่ให้ทำอะไรไปทางเทาๆซะทีเดียวนะคะไม่ได้แบบคือไม่ถนัดไปทางเทาซะทีเดียวเนี่ยเดี๋ยวขยาย The Fool สิใช่ไหม เนี่ยมันเหมือนทำอะไรต้องทำด้วย คุณธรรมจริยธรรมศีลธรรมถูกต้องไม่ผิดกฎหมายแล้วคุณจะรุ่งเรืองแล้วคุณจะรุ่งโรจน์นะคะไปไหนมาไหนก็จะมีแต่ผู้อุปถัมภ์อันนี้คือสิ่งที่ท่านช่วยเหลือสนับสนุนแล้วเวลาที่คุณสวดมนต์นั่งสมาธิอุทิศบุญให้ท่านเนี่ยท่านก็มาคอยเหมือนให้พรมาอำนวยอวยชัยเรานั่นแหละนะคะมันก็เลยเป็นพลังงานที่มันขึ้นมาประมาณนี้นะคะถ้าใบเตยพูดวกวนต้องขออภัยด้วยนะมันก็เลยมาในโหมดนี้เวอร์ชันนี้เป็นประมาณนี้นั่นเองนะคะทีนี้เราก็จะมาเช็คกันต่อนะคะจากไพ่ Oracle Card หัวข้อแบบนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการชมในการฟังนะคะ คือบางอย่างเราไม่ได้เห็นด้วยตาเนื้อของเราแบบเอ้ยจริงเหรอใช่เหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็ไม่ควรไปลบหลู่นะ <laughs> เอาจริงๆ ถ้าคนที่เคยเห็นอะไรพวกเนี้ย จะรู้เลยว่า ไม่ควรอย่างยิ่งนะคะยิ่งไป ต่างถิ่นแดนไกลไปที่ที่เราไม่คุ้นชินไม่รู้จักยิ่งต้อง ระมัดระวังคำพูดคำจาหรือการกระทำอะไรที่มันเป็น ที่มันดูเกินขอบเขตเกินงามเนี่ยเราต้องระวัง ทีนี้เรามาดูกันนะคะ เกี่ยวกับ Oracle Card ที่จะแนะนำเขาบอกว่าตาที่3ของคุณเปิดอยู่คุณจะเห็นความจริงในสิ่งที่เป็น แล้วให้คุณทำตามสัญชาตญาณของคุณเอง นะเชื่อเซนส์เชื่อสัญชาตญาณของคุณเอง เป็นเรื่องของการคาดหวัง ปาฏิหาริย์ เกี่ยวกับเรื่องของ ความรักที่มีอยู่จริงเกี่ยวกับเรื่องของปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติจิตวิญญาณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระพรวิญญาณคอยสนับสนุนคุณอยู่อาจจะเป็นเรื่องของจิตวิญญาณก็ได้นะคะ คำว่าวิญญาณในที่นี้นะ จิตวิญญาณจิตใต้สำนึก ตื่นรับตื่นรู้นะคะยอมรับความรักอันศักดิ์สิทธิ์ให้และรับอย่างสมดุลนะ อันนี้คือคำแนะนำนะจ๊ะ ก็แปลตามความหมายอาจจะตรงๆไปไม่สละสลวยต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าใบเตยก็ไม่คล่อง <laughs> กับการอ่าน Oracle Card แต่ว่า ก็พยายามหยิบมาใช้บ้างเพราะเรา ซื้อไพ่มาแล้วเราก็ต้องใช้นะคะก็อาจจะมีบ้างที่แบบว่าแปลออกมาแล้วไม่สละสลวยเท่าที่ควรแต่ว่า ก็พยายาม <laughs> หลายๆช่องเขาไปไกลแล้วนะแต่ว่าเรายังอยู่ที่เดิม <laughs> เรายังอยู่ที่เดิมเพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลามานั่งศึกษาอย่างจริงจังแต่ถ้ามีเวลามานั่งอ่านจริงๆคิดว่าก็ไม่น่าจะนานอะไรอย่างนี้นะคะ อันเนี้ยไพ่อีกใบหนึ่งพูดถึงเรื่องของความศรัทธา มนุษยชาติความเมตตากรุณานะคะการที่อยู่ในความสงบเชื่อมั่นในความดีในตัวของคุณและผู้อื่น มองเห็นแสงสว่างในโลกใบนี้ นะคะ ก็ประมาณนี้แหละนะคะที่อยากจะมาไกด์กัน ก็ขอให้เพื่อนๆที่เข้ามาฟังคลิปในวันนี้ได้รับคำทำนายดีๆมีสัญญาณดีๆมีไกด์ไลน์ดีๆเกิดขึ้นแล้วเนาะ แล้วก็ฟังไปแล้วก็ขอให้เอาไปปรับใช้เอาในส่วนที่เราปรับใช้ได้หรือเราฟังแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่สบายใจเลยก็ทิ้งเอาไว้ตรงนี้แหละ นะคะอ่ะโอเคพอวันนี้ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะสวัสดีค่ะ